มาเบิ่งว่าหม้อหยังครับ เอ้า หม้อแกงผักอีฮุม หอมห่วยๆ แกงผักอีฮุมครับ แกงแบบบ้านๆ หน่วยอวบๆ ฝักอวบๆ อวบๆ โอ้ย ลิ้นกะพันเนาะครับเนาะ หน่วยอวบๆ ฝักอวบๆ แต่แซ่บบ่พี่น้อง เบิ่งดูพุ่น แกงมะรุม แกงมะรุม มะรุมมะตุ้ม แกงส้มมะรุม เพิ่นว่า นี่แหละ ถ้าแกงแบบบ้านๆ ผู้เฒ่าแท้เพิ่นสิบ่ใส่หยังเนาะครับเนาะ หมายถึงบ่ใส่พวกปลา พวกไอ้ปลาทูหรืออิหยังจั่งซี้ เพิ่นสิแกงตั้งแต่มะรุม แกงส้มมะรุมซื่อๆ ซดน้ำ นั่นแหละครับ แค่นี้ก็แซ่บหลายแล้วครับ ขอบคุณครับ